แปลงนี้เราปลูกผักไว้5อย่าง เมื่อวานเพิ่งรื้อเถาแตงกวาออก
เพราะต้นเริ่มโทรมใบเริ่มเหลือง แต่ก็ยังมีลูกเล็กๆอยู่นะ
ผักบุ้งของเราก็แข็งกระด้างกินก็ไม่อร่อยแล้ว เพราะว่าเขาแก่แล้วก็แกลนเนื่องจากช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็แดดแรงมาก
อุ้ย
ก่อนหน้านี้เราตัดผักชีไปกินนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ถอนรากเพราะว่าเขาก็ยังแทงยอดให้เรากินได้อยู่ แต่ตอนนี้เราก็ตัดสินใจที่จะรื้อแล้ว
เราก็ยังมีผักชีกินอยู่ซึ่งเราปลูกในกระถาง
และต้นเล็กๆที่เห็นอยู่นั้นก็คือผักชีที่เราปลูกไว้ตรงกลางนั่นคือแครอทและหัวไชเท้านะตอนนี้ก็เริ่มมีใบแก่ๆเหลืองๆเราก็จะตัดใบเขาออกแล้วก็ถอนหญ้าให้เขาสังเกตได้ว่ามีหนอนเนี่ยมาไข่ในใบผักบุ้งเยอะมาก
ชี ซึ่ง และเราสัง
เราก็เลยตัดสินใจที่จะรื้อออกส่วนผักชีเราก็จะมานั่งเด็ดยอดเขาไว้แบบนี้ไว้ทำกับข้าวไว้ทำอาหารนะคะ
ส่วน
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดของเรานั้นปลอดสารพิษ 100% รากถอนโคนก็เสียดายก็เลยตัดสินใจตัดแค่ยอดแล้วก็ใบออกส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเอาไว้ให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่
จะตัด
แล้วก็จะบำรุงเขาใหม่นะคะผักบุ้งเนี่ยเราไม่ได้ดูแลเขามาสักพักหนึ่งแล้ว
คือ
เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ายอดของเขาเนี่ยมันมีความเหนียวแล้วก็แกลนแข็งเราก็เลยปล่อยทิ้งเลยนะคะอย่างเราก็กินไปเยอะแล้วอิ่มแล้วเราก็เลยคิดว่าจะปลูกใหม่พอมียอดอ่อนๆอยู่บ้างที่ยังกินได้เราก็เลยจะเด็ดไว้ทำกับข้าวส่วนที่กินไม่ได้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ
อีก ยัง ใน
เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมัก เพื่อเอามาทำปุ๋ยให้ผักที่เราจะปลูกใหม่ต่อไป